ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ห้า บททดสอบสุดท้าย วงเวทซึ่งสลักอยู่บนพื้นหินกลางวิหารโผล่ขึ้นมา จนสูงพอๆกับบันไดสองขั้นแล้วหยุดลง แท่นศิลา พวกฮันเตอร์ต่างก็มีปฏิกิริยาต่อเสียงพร่ำพึงของจินอูในฉับพลันนั้น แท่นศิลาหรือ เมื่อกี้เขาพูดว่าแท่นศิลาชัดๆ คนที่ช่วยชีวิตพวกตนจากวิกฤตสองครั้งก่อน หาใช่ผู้เบิกยานระดับ high rank แต่เป็นจินอู rank E ที่พวกเขาไม่เคยแยแส ถ้าไม่ได้คุณซอง ป่านนี้พวกเราก็คง พวกฮันเตอร์ทุกคนต่างก็คิดเหมือนกัน ณ สถานการณ์ตอนนี้ คำพูดของจินอูเหมือนดังชะตาชีวิตของพวกเขา แท่นศิลา คำที่จินอูเอ่ยขึ้นมาอย่างลอยๆนั้น คุณคิมผู้หัวไวจับประเด็นได้ทันที โอเค เขาเข้าใจแล้ว คุณคิมชักดาบที่เสียบไว้ตรงขอบกางเกงออกมา เมื่อก่อนมันเป็นอาวุธที่เขาเอาไว้ใช้สังหารมอนสเตอร์ ทว่าตอนนี้เขากลับต้องการใช้มันด้วยจุดประสงค์อื่น ต่อให้ฉันเป็นคนโง่ขนาดไหน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็พอจะเข้าใจอยู่หรอกว่ามันคืออะไร เหล่าฮันเตอร์จ้องมองดาบอันแหลมคมของคุณคิม พร้อมกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เฮ้ย คุณคิม ทำไมจู่ๆถึงชักดาบออกมาล่ะ มาคุยกันก่อนเถอะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยจากัน นอกจากคุณทรง ฮันเตอร์ rank C ผู้มี rank สูงสุดในบรรดาสมาชิกที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ ก็ไม่มีใครห้ามปรามคุณคิม ผู้มีทักษะทรงพลังระดับ rank D ได้ คุณคิมใช้ปลายดาบชี้แท่นศิลา บัญญัติข้อสุดท้าย ขอให้พิสูจน์ศรัทธามีต่อพระองค์ แล้วจู่ๆแท่นศิลานั้นก็โผล่ขึ้นมากลางห้อง คุณคิมหันมองจินอู ไม่แปลกว่าเราต้องบูชายัญใช่ไหมล่ะ คุณซอง จินอูผงกศีรษะ เขาเองก็คิดเช่นนั้น ใครคนใดคนหนึ่งในบรรดาหกคนที่รอดชีวิตจะต้องเป็นเหยื่อสังเวย นั่นมันอาจจะเป็นบัญญัติข้อสุดท้าย นี่คือข้อสรุปของจินอู พอเขาเงยหน้าไปตามเสียง ก็เห็นแววตาที่พิรุธของคุณคิมที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ เหงื่อของจินอูไหลเป็นทางยาวข้างหน้าผาก ลุงจะทำอะไรนะ นายไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น อยู่เฉยๆเถอะ คุณคิมแผ่เสียงแล้วจ้องไปที่ปลายดาบ ไปที่คุณทรงผู้นั่งอยู่ด้านข้าง และกำลังเฝ้ามองบาดแผลของจินอู คนที่พาพวกเรามาที่นี่คือใครกัน ไม่ใช่คุณทรงที่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกหรือ ถ้างั้นคุณทรงก็น่าจะรับผิดชอบให้ถึงที่สุดสิ จริงไหม ลุง จินอูฉุนเฉียวและตั้งท่าจะลุกขึ้น แต่คุณทรงกลับปรามเขาไว้ ด้วยฝ่ามือซึ่งคล้ายเปลือกไม้แก่ จินอูหันไปมองคุณทรง คุณทรงส่ายหน้าไม่พูดอะไร เขาส่งสายตาวิงวอนให้จินอูพูด จินอูมีเรื่องอยากพูดมากมาย แต่เขาจำต้องเก็บมันไว้ข้างใน คุณทรงลุกขึ้นอย่างช้าๆ คุณคิมพูดถูก ฉันต้องรับผิดชอบสิ เข้าใจแล้วสินะ ตาแก่ คุณคิมวาดดาบไปทางแท่นบูชา ถ้าเข้าใจแล้วก็รีบไปซะสิ นี่เป็นเพราะตาแก่อย่างแก เลยมีคนตายไปสิบกว่าคนเชียวนะ คุณพักสนิทกับคุณคิม ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาผู้รับเคราะห์ การเข้าดับเบิลดันเจี้ยน เป็นเรื่องที่คนตัดสินใจร่วมกัน ผ่านผลโหวตตั้งแต่ก่อนเข้ามา แต่คุณคิมเสียสติไปแล้ว ความทรงจำในหัวของเขาจึงปั่นป่วนไปหมด คุณทรงเอ่ยกับคุณคิม ฉันอยากเดินไปเอง ช่วยเก็บดาบเถอะนะ คุณคิมปฏิเสธอย่างเด็ดขาด แล้วฉันจะไว้วางใจแกได้ยังไง หยุดพล่ามแล้วเดินไปข้างหน้าซะ คุณทรงถอนหายใจเบาๆ ก่อนเดินไปยังแท่นบูชา คุณคิมใช้ดาบจี้หลังเขาไว้ขณะตามไปประกบ จินอูกัดริมฝีปากพร้อมมองทั้งสองคน นี่ไม่ใช่ความผิดของลุงทรงซะหน่อย ทุกคนก็คิดตรงกัน เมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดแล้ว มาโยนให้คุณทรงรับผิดชอบทั้งหมด เอาตอนนี้ช่างเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดเหลือเกิน แต่ว่าจินอูไม่มีเรี่ยวแรงมากพอที่จะขัดขวางคุณคิม คุณคิมอยู่ขั้นสูงสุดของแรงดี ขณะที่จินอูอยู่ขั้นต่ำสุดของแรงอี พลังของพวกเขาต่างกันอย่างชัดเจน มิหนำซ้ำ ตอนนี้ขาของเขายังอยู่ในสภาพไม่สมประกอบอีก หากขัดขืนคุณคิมตอนนี้ มีหวังจะทำให้ทั้งตัวเอง รวมถึงจูฮีที่กำลังจดจ่ออยู่กับการรักษาเขาพลอยเดือดร้อนไปด้วย บัดซบ จินอูหลับตาแน่น ไม่มีวันไหนที่เขานึกตำหนิที่ตนเองไร้กำลังได้เท่ากับวันนี้อีกแล้ว คุณทรงขึ้นไปยืนบนแท่นบูชาจนได้ ผึบ ทันใดนั้น ลูกไฟสีแดงดวงหนึ่งพุ่งขึ้นตรงด้านนอกแท่นบูชา ทุกคนกลืนน้ำลายพร้อมกับเฝ้าดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงลูกไฟดวงหนึ่งเท่านั้น แม้จะรออีกสักพักก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป คุณคิมซึ่งเป็นคนที่เร่งให้คุณทรงขึ้นไปบนแท่นบูชา รวมถึงคนอื่นต่างเริ่มตระหนก คุณคิมหันมาหาจินอู เฮ้ย คุณซอง ไม่ใช่แบบนี้เหรอ จินอูส่ายหน้า ผมก็ไม่เข้าใจว่าหากให้เหยื่อสังเวยขึ้นไปบนแท่นบูชาแล้ว จะทำให้บัญญัติข้อที่สามที่ว่าพิสูจน์ศรัทธาที่มีต่อพระองค์เสร็จสมบูรณ์หรือไม่ มันไม่ได้เรียกหาการบูชันหรอกหรือ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสียทีเดียว ถ้านี่ไม่ใช่การเรียกหาบูชายัญ ก็แปลว่ายังมีหนทางที่ช่วยคุณลุงทรงไว้ได้ สีหน้าของจินอูแจ่มใสขึ้น เขาตั้งท่าจะลุกขึ้นยืน พร้อมเหงื่อกายที่ไหลอาบ ฮันเตอร์สองคนที่อยู่ใกล้รีบเข้าไปประคอง ช่วยพาผมไปสำรวจแท่นบูชาหน่อยสิครับ คุณจินอู แผลคุณยัง จูฮีลุกขึ้นยืนตามจินอูมา ด้วยความที่ใช้พลังเวทมากเกินไป สีหน้าของจูฮีจึงซีดเซียว เพราะความเหนื่อยยากของเธอจึงทำให้อาการเสียเลือดและอาการบาดเจ็บของเขาบรรเทาลงจนถึงระดับต่ำสุด ฉันต้องรีบแล้ว สภาพร่างกายของจูฮี ความโกรธขึงของคุณคิม บาดแผลของคุณทรง รวมถึงความหวาดกลัวของเหล่าฮันเตอร์คนอื่น เขาเหลือเวลาอีกไม่มาก เหล่าฮันเตอร์ช่วยประคองจินอูมาจนถึงแท่นบูชา ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ผมช่วยประคองทั้งสองคนสะดุ้งหยง แต่พวกเขาก็เชื่อฟังและพาจินอูขึ้นไปทันที ทันใดนั้นลูกไฟอีกสามดวงก็ลอยขึ้นมา ผึบผึบผึบ ดวงตาของจินอูเป็นประกาย เท่ากับจำนวนคนเลย คุณทรง จินอู และอีกสองคนที่ประคอง จำนวนลูกไฟถูกจุดขึ้นพอดีกับจำนวนคน ลูกไฟทั้งสี่เรียงตัวเป็นวงกลม อยู่นอกแท่นบูชา ดูจากระยะห่างระหว่างลูกไฟแล้ว ถ้าเพิ่มอีกสองดวงก็จะเต็มวงพอดี เขาคิดว่าอย่างไรก็ตาม คนที่เหลือต้องขึ้นมาบนแท่นทุกคน และบางสิ่งบางอย่างจึงจะเริ่มขึ้น จินอูถามคุณทรง ถ้ารออยู่ที่นี่ พวกฮันเตอร์คนอื่นจะมาช่วยเราไหม คุณทรงส่ายหน้า วันนี้เป็นวันที่เกตปิดครบหนึ่งสัปดาห์พอดี พวกนี้มันคงได้เคลื่อนไหวก่อนที่คนอื่นจะมาช่วยเราทันนะสิ พอเปิดเกตแรงดี ก็เลยถูกปล่อยทิ้งไว้นานสินะครับ สมาคมไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนักหรอก เกตจะเปิดอย่างสมบูรณ์เมื่อผ่านไปเจ็ดวัน เป้าหมายที่แท้จริงของเลสคือการปราบบอสในดันเจี้ยน และทำให้ประตูปิดให้ได้ในเวลาที่กำหนด หากทำไม่ได้ก็จะทำให้บรรดามอนสเตอร์ที่ถูกขังอยู่ในดันเจี้ยนออกมาเดินข้างนอกได้อย่างอิสระ จินอูหันไปมองข้างหลัง เทวรูปยักษ์ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ยังคง ทอดสายตามองพื้นที่อย่างหยิ่งผยอง ถ้ามันออกไปข้างนอกได้ล่ะก็ ความเสียหายนั้นเกินกว่าจะคาดคิดแน่ แต่ก่อนอื่น เหล่าสมาชิกฮันเตอร์ที่เข้ามาในห้องนี้จะต้องโดนเทวรูปเดินได้กับพวกรูปปั้นปลิดชีพก่อนแน่นอน ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาไม่อาจรอคอยอย่างไร้จุดหมาย จินอูเรียกจูฮีกับคุณคิม คุณสองคนช่วยขึ้นมาด้วยครับ จินอูขึ้นมาบนแท่นบูชาก่อน คุณคิมค่อยขึ้นมาด้วยท่าทีที่ลังเล ลูกไฟสองดวงพุ่งขึ้นเติมเต็มเป็นวงกลมสมบูรณ์ ผึบผึบ เหล่าฮันเตอร์ตกอกตกใจ เดี๋ยวสิ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงตามที่จินอูคาดไว้ มันมาแล้ว บรรดาลูกไฟสีฟ้าลูกเล็กๆ พุ่งขึ้นตามลำดับ พร้อมเรียงตัวเป็นวงกลม อยู่ตรงขอบนอกสุดของแท่นบูชา ลูกไฟสีฟ้าเรียงตัวกัน ถี่ยิบ นับได้คร่าวๆเกินสามสิบดวง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก จินอูนับเลขได้เร็ว หลังจากที่ลูกไฟสีฟ้าเรียงตัวกันครบเป็นวงแล้ว เขาจึงได้รู้ว่ามันมีทั้งหมด สามสิบหก ดวง ลูกไฟสีแดงลอยขึ้นมาหกดวง ตามจำนวนคน ส่วนลูกไฟสีฟ้าที่ลอยอยู่วงนอกมี สามสิบหก ดวง จำนวนลูกไฟไม่มีความหมายอะไรหรือเปล่านะ ในตอนนั้นเอง แก๊ก ประตูที่ปิดไว้อย่างแน่นหนาก็เปิดออกอย่างกระทันหัน โดยไม่มีสัญญาณใดแจ้งล่วงหน้า เหล่าฮันเตอร์สะดุ้งในทันที เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนต่างใจจดใจจ่อ อยากจะวิ่งหนีออกไปทางประตูที่เปิดอยู่ แต่หลังจากที่ได้เห็นจุดจบของชายหนุ่มผู้เคยเป็นนักร้องประสานเสียงในโบสถ์ พวกเขาจึงไม่กล้าก้าวขาออกไป พวกเขาไม่รู้ว่าถ้าออกไปก่อนแล้วจะต้องพบกับการตายเช่นไร ทุกคนต่างมองไปที่จินอูเป็นตาเดียวกัน ราวกับร้องขอคำตอบ แต่จินอูกลับปิดปากเงียบ เขายังไม่อยากสรุปอะไรได้ เขาไม่รู้ว่าการที่ประตูเปิดคือกับดักหรือไม่ หรือพอพวกเขาทำตามบัญญัติข้อสุดท้ายจึงให้กลับออกไปได้กันแน่ ขณะที่สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องจินอู เสียงชวนสยดสยองก็ดังขึ้นไปทั่วห้อง เอี๊ด เอี๊ด ทั้งหกคนรีบหันไปมองทุกทิศทาง อะไรอีกล่ะทีนี้ นะมันเข้ามาใกล้แล้ว เมื่อกี้พวกมันขยับกันหมดแล้ว เหล่าฮันเตอร์หอบหายใจถี่รัว พวกเขาเข้าใจว่าบรรดารูปปั้นจะขยับก็ต่อเมื่อมีคนอยู่ใกล้ๆเท่านั้น แต่บัดนี้พวกมันเข้ามาอยู่ใกล้กว่าเดิมอีกหลายก้าว แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่จินอูก็อ่านสถานการณ์ออกอย่างแจ่มแจ้ง ไม่หรอก รูปปั้นไม่ได้ขยับ สิ่งที่ขยับคือฐานที่อยู่ใต้เท้ารูปปั้นต่างหาก เสียงชวนสยดสยองที่บาดแก้วหูเมื่อครู่นี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่ฐานรับน้ำหนักรูปปั้นเสียดสีกับพื้น คราวนี้มันไม่ขยับแล้วแฮะ คุณคิมปาดเหงื่อบนหน้าผาก ขณะที่ทุกคนเพ่งความสนใจไปที่รูปปั้น สายตาของจินอูกลับมองลงต่ำเพื่อสำรวจลูกไฟสีฟ้า ลูกไฟสีฟ้าทยอยดับไปทีละดวง จนหายไปสามดวงแล้ว ใครบางคนตะโกนขึ้น อะไรเนี่ย มันอยู่ฝั่งไหน จินอูเงยหน้า เสียงอยู่ตรงฝั่งของเขาเอง พวกรูปปั้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเล็กน้อย ทำไมถึงเป็นแค่ฝั่งฉัน หรือว่าจะเป็นเพราะฉันมองไปทางอื่น จินอูหลับตาเพื่อพิสูจน์ให้แน่ใจ ทันใดนั้นเสียงก็ดังขึ้นอีก เอียด พอลืมตาเสียงก็เงียบหายไป รูปปั้นอยู่ใกล้เข้ามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่มันอะไรวะ เวรเอ้ย แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ จินอูตะโกน ทุกคนอย่าละสายตาจากรูปปั้น พอเราลองคิดดู ครั้งแรกที่รูปปั้นเคลื่อนที่มาทางแท่นบูชา คือเมื่อครู่ตอนที่สายตาทุกคนจับจ้องมาที่เขา พวกเราไม่ได้มอง พวกมันก็จะเข้ามาใกล้ แล้วลูกไฟสีฟ้าก็ดับลงอีกดวง แต่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับเหล่าฮันเตอร์หรือบรรดารูปปั้นเลย หรือว่าจินอูยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาอย่างระวังตัวที่สุดโดยไม่ละสายตาจากรูปปั้น จริงด้วย ลูกไฟกำลังลดลงทีละดวงทุกๆหนึ่งนาทีโดยประมาณ ลูกไฟสีฟ้าคือตัวกำหนดเวลา ใจความสำคัญของบัญญัติข้อที่สามอาจเป็นการลดทอนอยู่บนแท่นบูชาอย่างนี้ จนกว่าลูกไฟสีฟ้าจะหายไปหมดจนครบ สามสิบหก ดวง นั่นหมายความว่าระหว่างที่สมาชิกเฝ้าระวังรูปปั้นอยู่นั้น ทุกคนจะปลอดภัย ขั้นตอนสุดท้ายนี้อาจไม่ทำให้ใครต้องตายก็เป็นได้ จินอูนับจำนวนลูกไฟเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อลองคำนวณเวลาที่เหลือว่าพวกเราจะต้องอดทนรออีกนานเพียงใด ตอนนี้เหลือ สามสิบ ดวง อดทนรออีกเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น แต่นั่นคือเรื่องที่จินอูทำพลาด ขณะที่เขานับลูกไฟสีฟ้าอยู่นั้น รูปปั้นฝั่งจินอูก็ขยับเข้ามาใกล้แท่นบูชาอีกทีละนิด เอียดเอียด อา ผู้ชายที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จินอูกรีดร้อง พร้อมวิ่งไปทางประตู พอกันทีกับความหวาดกลัวที่ได้ยินเสียงพิลึกพิลั่นจากด้านหลังอยู่ตลอดเวลา พอเขาลงจากแท่นบูชา ลูกไฟสีแดงหนึ่งดวงก็ดับลงทันที อย่า จินอูร้องตะโกน ทว่าชายหนุ่มกลับวิ่งหัวซุกหัวซุนราวกับคนเสียสติ เขาหนีออกไปทางประตูที่เปิดไว้ได้อย่างปลอดภัย ต่างจากที่คาดการไว้มาก อะไรเนี่ย คุณซอง นี่มันยังไงกัน ไอ้หนุ่มนั่นรอดตายนี่ จินอูไม่อาจรู้ว่าจากบานประตูไล่ไปจนถึงฝั่งตรงข้าม มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ประตู ประตูเลื่อนปิดอีกนิดหน่อย ประตูกำลังจะปิดเหรอ เปล่า ไม่ใช่ พอเขาลงไป มันก็ขยับอีกนิดหน่อยแล้วก็หยุด จินอูนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ชายคนนั้นลงจากแท่นบูชา ลูกไฟสีแดงดวงหนึ่งก็ดับลงทันที ให้ตายเถอะ หัวใจเขาตกไปที่ตาตุ่ม ในที่สุดปริศนาที่ทำเอาเขามืดแปดด้านตลอดเวลาที่ยืนอยู่บนแท่นบูชาก็คลี่คลายแล้ว ที่ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นตัวพิสูจน์ศรัทธาที่มีต่อพระองค์ เขานึกคำตอบของปริศนาข้อนี้ออกแล้ว คำตอบนั้นช่างเป็นเงื่อนไขที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคนที่ขาขาดข้างหนึ่ง จนต้องขอให้คนอื่นช่วยประคองอยู่อย่างจินอู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ